สวัสดีครับผม TOEY FAST ริมคลองเรสซิ่งครับ วันนี้มาครับ
ครับผมบอกอามว่ามันสิบอก
เช็ครถครับ
ผมตัวถามว่ากันมาแล้ว
นี่
แต่ว่าอย่างนี้เขาสูกันขึ้นอยู่ว่า
หลังจากทำงานมา 2 วันลื่นแล้วครับ
สิเก็บคาเฟ่กับเผยใหม่
เนี่ย นี่ถึงแบบนี้เขาเรียกว่าปกติแล้วครับ เพราะว่าตอนใส่ ชุดคลัตช์ตัวเนี้ย มันยังมีสีมีอะไรอยู่มันทำให้ชุดคลัตช์ยังไม่ลื่นนะครับ ตอนนี้ก็ปกติดีครับ ตัวนี้ก็ ดีครับไม่มีปัญหาอะไร ก็มาเช็ค ดูว่าน็อตอะไรหลุดน็อตอะไรคลายบ้างครับ ตัวนี้ก็เปลี่ยนใหม่นะครับ เป็นน็อตคัตเพา เขาเรียกอะไรเนี่ย วิน ตอนเช้ายังหลงลืมลืมอยู่ครับ เปลี่ยนใหม่ครับมันรูด เนี่ย คันใหญ่มันต้องยกตัวนี้ขึ้นครับ นี่ คันเล็กมันต้องมันเพามันจะตรงอย่างนี้ แต่ถ้าใส่คันเล็ก มันจะต่ำแล้วมันต้องโหลดตัวนี้ลงครับนี่มันมี3ระดับ ก็ถอดหาง ถอดออกถอดเข้าครับ น็อตเซฟก็ ไม่มีปัญหาครับ ทำงานดีไม่ขาดแล้ว คนขับเขาใจเย็นแล้ว โดนอบรมครับ ชุดรางตัวนี้ยังไม่เท่าไหร่ครับมันกิน ล้อเลื่อนตัวนี้ครับ มันกินพื้นตัวนี้ เพราะล้อมันสึกแล้ว จบฤดูกาลก็จะ เช็คอีกทีครับ ตอนนี้งานใกล้หมดแล้ว คิวรอครับ ลูกค้าโทรมาตามทุกวัน พวกแขนพวกนี้ก็ ปกติครับต้องหยอดน้ำมันทุกเช้าครับกับอัจจาระบี ชุดมัดก็ ดีครับ นี่ครับซ่อมตัวนี้ มันหลุด เวลาเราใช้ฟางประมาณนี้ถึงประมาณนี้แล้วมันปิดไม่ได้ แล้วเวลาขับมันกระแทกอย่างเงี้ย ขาดครับ เนี่ยครับคนทำ นี่ก็เป็นทีมงานครับแถวทุ่งกุลา เชือก หมดขายครับได้เปลี่ยนเบอร์ใหม่แก้ขัดไปก่อนรอเชือกมา อันนี้เปลี่ยนเบอร์9ครับมันใหญ่ แต่ใช้ได้เหมือนกันครับ แต่มันจะเปลือง หน่อย ก็ซื้อมาซื้อไม่ได้ยกกระสอบครับซื้อแยกเอา ม้วนละ420 บาท แต่ยกกระสอบมันจะถูกครับแต่ผมไม่เอาเพราะว่ามันเป็นเบอร์มันมีแต่เบอร์9เบอร์8มันหมด ต้องเช็คเรื่อยครับเดี๋ยว มีปัญหาอีกเวลาทำงาน พวกอย่างนี้มันมีแต่เพลานะครับ ไม่มีบูทมีอะไรเลยมีแต่เหล็ก สุบใส่กันเฉยๆแล้วก็ใส่สลักแค่นี้ มันเลยชำรุดไวครับ โซ่ก็ไปแล้วครับ เริ่มหย่อนเนี่ยเยอะ <laughs> เริ่มหย่อนแล้วจะตกอีสานนะครับต้องขออภัยด้วย ผมก็พูดไทยไม่ค่อยแข็ง นี่ครับจุดอัดจระบีแต่ตรงนี้ไม่ต้องอัดเท่าไหร่ก็ได้เพราะว่ามันจะลื่น เนี่ยครับ คันนี้ก็เอาไปไถนาฮุดมา ก็ได้อยู่นะครับ12 ไร่ น้ำมัน2 กระติกทอนนิดหน่อยครับ แต่นาก็ฟางเยอะ หญ้าเยอะนะครับถอยเอานาตัวเอง ถอยซ้ำถอยซ้ำเอา ให้มันหญ้ามันขาดไปเลย หน้ากากตัวนี้ผมว่ามัน ถอดยากหน่อยนะครับ มันต้องถอดตัวนี้1ตัวคลายออก2ตัวบิดตัวนี้มันจะมี สลักกั้นไว้อยู่ และฝั่งนู้นอีก2ครับเป็น4ตัว ใครมีวิธี ทำให้มันถอดง่ายก็แนะนำมาหน่อยนะครับ ส่วนมากเขาบอกว่าจะถอดตัวนี้แต่ผมยังไม่ลอง ผมกลัวมันสั่น เวลาขับไปมันสั่น ถ้าใคร สายแปลงก็แนะนำผมหน่อยนะครับ ได้41 ชั่วโมงแล้ว น้ำมัน ดำอย่างไวครับ เนี่ย ผมเช็คเมื่อเช้า50 ชั่วโมงเขาบอกว่าให้ถ่ายน้ำมันเครื่องแต่มันดำแล้ว ดำไวเกิน ตัวนี้ก็เป็นอุปกรณ์ครับ มันว่างๆไม่มีอะไรเลยครับตัวนี้ มีแต่สองเพลา มันใช้ดึงเอา เวลาขับไปก็ หลง สองเพลาบ้างสี่เพลาบ้าง มันดึงไม่ขึ้นมันดึงไม่ได้จังหวะมันก็ไม่ไปนะครับ ใช้ยากอยู่ ก็จะเช็ครถพวก อัดลูกอัดจระบีพวกล้อพวกนี้ด้วยครับ เช็คแต่เช้าครับแล้วก็พักกินข้าว สายๆออกงานครับ มากับรถติดตามครับนี่ <laughs> ช่างเขาเช็คทำอะไรอยู่ครับ ไปดูครับ ทำอะไรช่าง แต่งโซ่ คันเล็ก เวลาฟางครับ นี่ ก็สลับกันบางทีก็ เอาคันใหญ่ไปไถหุด เอาคันเล็กลาก สลับอยู่อย่างนี้ครับเมื่อคืนก็ถอดตัวนี้ออก ถอดชุดถัง คาดก็ใส่มาเรียบร้อย ตัวนี้ครับเนี่ย ให้ช่างเชื่อมให้ ลงกลึงที่ไปทำคาดนะครับ เจาะรูแล้วก็ตาบเกลียว ไม่อยู่ครับ ก็เลยเชื่อมติดตรงนี้ แปะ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 ไว้ แล้วก็ไม่ work ครับ เจียออกมันเลยเป็นอย่างสภาพอย่างนี้ <laughs> ถอดเพลาออกตัวนี้ครับเนี่ย ดึงออกเลย ดึงออกมา เวลาเราเจาะรูไปมันจะถึงจุดแล้วก็ เจียเลยครับเจียเพลาตัวเนี้ยเป็นผ่ากลางอย่างนี้เลย ผ่ากลางแล้วก็ผ่าอย่างนี้เหมือนกากบาทนะครับ แล้วก็ตาบเกลียวใหม่ เวลาเราอัดจาระบีเข้าไปมันจะไปตามร่องที่เราเจียตัวนี้ครับ มันจะออกข้าง แต่ตอนที่ไม่ได้เจีย มันอัดยากเวลาเราอัดจาระบีอัดเข้าไป แล้วแรงอัดมันไม่สู้ตัวนี้ มันเลยพุ่งออกตัวนี้ครับ ก็เลยแก้ใหม่เจียเลย เพราะว่าเวลาเราใส่ ถ้าไม่ทำอย่างนี้กลัวเอาไปใช้งานแล้วมันจะชำรุดีมันจะพังไว
ช วิตจนจน
แต่
อย่างเรา
ผานเก่าตัวนี้ของ L50 ก็มีนะครับเดิมๆโรงงานมันมาอย่างเงี้ย ยังสึกไวเลยครับแต่ถ้าไม่อัดจาระบีนี่เรียบร้อย อันนี้ก็จะเอาไปไถครับผานมันขึ้นสนิมแล้วเอาไปไถ ล้างสนิมออกสักหน่อย
ชีวิตจนจนอย่างเรา
ไอ้ตัวนี้ก็ถอดออกนะครับมันเคียง <laughs> มันเกะกะ
โอ้ มันเคียง
<laughs> เวลาเราไถไปแล้วดินมันอัดตรงนี้
มันติดใบผานใบมีด
มันติดใบผาน
มันติดดินเวลาดินโอบประเทศมันเชียงโอ้
ดินโอบโอบมันกับว่าภาคอีสานบอกว่า มันอัด
ไปเติมมัน
เติมแล้ว
เติมมัน
น้ำมันก็เติมแล้วครับทุกคันเต็มก่อนออกจากบ้านทุกคัน
เติมน้ำมันคนกาแฟเบอร์ดี้ ยังไม่ได้กิน
ท่านไอโดมบ่
ยังเร็ว
ครับผมก็ขอจบเพียง คลิปเพียงเท่านี้ครับตอนเช้าอยู่เบอร์ครับเดี๋ยว เติม กาแฟเข้าไปคงจะสดชื่นกว่าเก่าครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ
เอฟฟี่มาแล้วเอฟฟี่มาแล้ว
ขอบคุณครับ